ลาม,ามเปล่าวันนี้ถามแป๊บแป๊บไม่ได้ดืิมยันเปล่าหน่อยไม่เปล่า <c oughs> ไม่ได้กินนี่ยจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าว <c oughs> ะเฮ้ยอ,อ้าวไอ้สองคนทำไมหน้าไม่คุ้นเลยวะไอ้อตกลงเลยจะเป๋าไว้เปล่า ไม่เมาเลยจับมาได้ไอเนี่ยมันเจ้าเล่ันกินนงควายก่อนเป่ายังไงก็ไม่ขึ้นหรอกไม่เมาเหรหวะไอนี้ก็เจ้าเล่มันเคี้ยวใบฝรั่งก่อนยังไงก็รอดเฮ้ยนี่เราถ่ายใครได้ไว้แก้ว หมูแล้วเว้ยจะไข่หมดปูดเลยจริงๆเปล่าโอ้โหกินขี้กาไปเลยเนี่ยไปเลยไปเลยรีบไปเลย หัวหัวใครโอ้โหนี่ป้าก็ออกเขาด้วยเนี่ยอ่านิดหนึ่ง,งขอต่อนิดนึงเลื่อนโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยไมนบอกใหม่มอง,งปา้าเขา้หลามโอ,โอ้โหควันออกปากเชียวช่วยกันหน่อยนะรกคงไม่กินกับบ้านกูละ thank <laughs>